เพราะอะไรเราต้องรับผิดชอบคำพูดของตัวเอง เคยไหม เวลาพูดอะไรออกไปแล้วก็สักแต่ว่าพูด ไม่ได้สนใจว่าสิ่งที่เราพูดเราต้องทำแบบนั้นจริงๆนะ แล้วผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมีผลเสียทั้งต่อตัวเราและคนที่เราสื่อสารกับเขา ทำให้เกิดความบาดหมางกันหรือไม่ชอบใจกัน คุณมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเองไหมคะ สำหรับหวานนะคะ มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับหวานค่ะ เมื่อก่อนนะคะ เวลาที่ หวานจะพูดคุยกับเพื่อนอะบางครั้งหวานไม่ได้เอาใจใส่กับคำพูดของตัวเอง สักแต่ว่าพูดไปให้เขาดีใจณตอนนั้น หรือว่าให้เขารู้สึกดีในตอนนั้น แต่ไม่ได้รับผิดชอบคำพูดของตัวเองเลย และไม่ได้คิดว่าจะต้องทำแบบที่เราพูดจริงๆนะ เพื่อที่จะให้คำพูดของเราเป็นคำพูดที่น่าเชื่อถือ และเป็นคำพูดที่ เมื่อเราพูดออกไปแล้วทุกคนไว้ใจได้ว่าจะเป็นแบบนั้นอย่างแน่นอน นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการโกหกเช่นกัน ซึ่งเมื่อก่อน หวานไม่ได้รู้แล้วก็ไม่ได้สนใจว่าจะเป็นการโกหก เราคิดว่าตอนที่เราพูดเนี่ยเราคิดว่าเราทำให้เขาดีใจชื่นใจแล้วก็จบ แต่จริงๆแล้วไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ ผลออกมามันร้ายแรงกว่านั้น หวานมีเพื่อนอยู่3คนที่หวานพูดไปแล้วไม่เอาใจใส่ นั่นก็คือคนแรก หวานบอกเขาว่า จะย้ายห้องใช่ไหม เดี๋ยวจะไปช่วยนะ แล้วคนที่สองหวานบอกว่า ไปเที่ยวบ้านเราไหม ตอนนั้นเพื่อนดีใจมากค่ะ และคนที่สามหวานบอกว่า กลับบ้านเนี่ย เดี๋ยวถ้ามีเห็ดเป็นเห็ดป่านะคะ แล้วเพื่อนบอกว่าอยากกิน ก็เลยบอกเพื่อนว่าถ้ามีเห็ดนะ เดี๋ยวจะซื้อมาฝาก แต่เอาเข้าจริงทั้ง3เหตุการณ์กับเพื่อน3คน หวานไม่ได้ทำตามที่หวานพูดกับเพื่อนแบบนั้นเลย คนแรกที่หวานบอกว่าเดี๋ยวจะไปช่วยนะย้ายห้องใช่ไหม หวานก็ไม่ได้สนใจถึงวันแล้วหวานก็ลืม แล้วก็พอมานึกได้มันสายแล้ว แล้วก็เลยเวลาที่นัดกันแล้ว ว่าจะไปช่วยเขา ซึ่งพอเลยเวลาปุ๊บก็ติดต่อไม่ได้ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้การติดต่อสื่อสาร ยากแล้วก็ไม่มีโทรศัพท์ส่วนตัวเหมือนทุกวันนี้ค่ะ ก็เลยทำให้เพื่อนคนนั้นหายหน้าห่างหายจากหวานไปเลย แล้วก็ไม่ได้คบกันเลยนะตอนนี้ และคนที่สอง คนที่หวานบอกว่าไปเที่ยวบ้านเราไหม เที่ยวด้วยกัน พอถึง
เวลา
หวานก็ไม่ได้สนใจเขาเลย แล้วก็ไม่ได้ ชวนเขาหรือว่า confirm อีกครั้งหนึ่งว่าไปเที่ยวบ้านเรากัน ซึ่งตอนที่หวานบอกเขาตอนแรกเขาดีใจมากที่จะได้ไปเที่ยวบ้านหวาน แต่พอหวานไม่ได้ confirm หรือว่าไม่ได้ชวนเขาอีกครั้งหนึ่งเมื่อถึงเวลา หลังจากนั้นกับเพื่อนคนนั้นก็ไม่ค่อยคุยกับหวานแล้วเราก็ห่างหายกันไป และคนที่3คนที่หวานบอกว่า กลับบ้านเนี้ยเดี๋ยวถ้ามีเห็ดป่าจะซื้อมาฝากนะเพราะเพื่อนบอกว่าอยากกินมาก พอไปถึงบ้านหวานไม่ได้สนใจเลยว่าจะไปหาซื้อเห็ดป่าเพื่อเอาไปฝากเพื่อน แล้วกลับมาที่ทำงานก็ไม่มีเห็ดมาฝากเพื่อน นี่เป็น3เหตุการณ์ที่หวานไม่เอาใจใส่แล้วก็ไม่รับผิดชอบคำพูดของตัวเองที่ได้พูดกับเพื่อนทำให้เพื่อนทั้ง3คนของหวานนั้นห่างหายและไม่คบกับหวานอีกต่อไป วันนี้หวานเลือกที่จะรับผิดชอบคำพูดของตัวเอง ด้วยการที่คิดทบทวนว่าสิ่งที่เราจะพูดนั้นเราทำได้จริงไหม และก่อนที่จะพูดอะไรออกไปให้นึกถึงว่าสิ่งที่เราพูดเป็นจริงได้ไหม และจะช่วยให้หวานมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนที่หวาน สื่อสารหรือปฏิสัมพันธ์ด้วย ทุกท่านคะวันนี้เมื่อเราต้องการมีความสัมพันธ์ที่ดี ก่อนที่จะพูดอะไรกับใครให้เราพูดแต่ความจริงหรือว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้นเรื่อยๆ Change your mind ขอบคุณทุกท่าน ที่ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และแชร์ออกไปเพื่อแบ่งปันสิ่งดีๆค่ะ